วันนี้พวกเราจะมาทำเมนูคลาสสิกค็อกเทลที่เป็นผลผลิตจากเมนูคลาสสิก Daiquiri แต่ว่า Daiquiri แก้วนี้ครับมีส่วนผสมที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีน้ำเกรปฟรุต เหล้าหวาน maraschino liqueur และก็เมนูนี้มีชื่อว่า Hemingway Daiquiri ครับ ส่วนต้นกำเนิดของเมนูนี้นะครับ พวกเราอาจจะต้องย้อนกลับไปในวันหนึ่งในช่วงทศวรรษที่ 1930 ครับ เมื่อตอนที่นักเขียนและนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่า Ernest Hemingway นั้นยังอาศัยอยู่ที่เมือง Havana ประเทศคิวบาครับ ซึ่งในวันนั้นนะครับคุณ Hemingway นั้นกำลังมองหาห้องน้ำ เขาจึงเลือกเดินดุ่มเข้าไปในบาร์แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า El Floridita พอหลังจากเขาเสร็จกิจส่วนตัวแล้ว ตัวเขาเองก็ได้เดินผ่านบาร์ที่คุณ Constantino Ribalaigua Vert ซึ่งเขาเป็นหัวหน้าบาร์เทนเดอร์และเป็นคนที่กำลังทำเมนู Daiquiri หลายสิบแก้วเพื่อให้คนในร้านชิมในตอนนั้น ซึ่งตัวคุณ Hemingway นั้นก็ไม่รอช้าครับ เขาเดินเข้าไปชิม และก็ได้คอมเมนต์แก้วที่เขาชิมไว้ว่า รสชาตินี้มันไม่เลวเลยนะ แต่ผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้ถ้ามันไม่มีน้ำตาล และเพิ่มเหล้ารัมเพิ่มอีกสักหน่อย ซึ่งตัวคุณ Constantino ครับ ก็เริ่มทำเมนู Daiquiri อีกแก้วหนึ่ง ตามคำคอมเมนต์ที่ได้รับจากคุณ Hemingway และพร้อมตั้งชื่อเมนูนี้ตามนักเขียนชื่อดังอีกด้วย แต่หลายๆคนอาจจะสงสัยครับว่าทำไมคุณ Hemingway นั้น เลือกที่จะไม่ใส่น้ำตาลในเครื่องดื่มเลย ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการ balance เครื่องดื่มแก้วหนึ่ง ซึ่งสาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าตัวคุณ Hemingway นั่นเอง เขามีสภาวะเหล็กมากเกินไปในร่างกายครับ หรือที่เรียกว่าอาการ hemochromatosis ซึ่งภาวะนี้ก็สามารถทำให้เขาเป็นโรคเบาหวานได้ง่าย ๆ และด้วยสาเหตุนี้ครับ ตัวเขาเองจึงเลือกพยายามเลี่ยงน้ำตาล และ enjoy กับการเพิ่มปริมาณแอลกอฮอล์แทน จากที่เราสังเกตได้ง่ายๆในหลาย ๆ เมนูที่เขาดื่มนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับ สูตรของเมนูนี้ก็ได้เปลี่ยนไปอีกครั้งครับ เมื่อตำแหน่งหัวหน้าบาร์เทนเดอร์ของ El Floridita ก็ได้เปลี่ยนเป็นคุณ Antonio Meilan ซึ่งตัวเขาเองครับก็เลือกหยิบเมนูต่างๆ ที่มีในร้านมาปรับปรุงให้ดีขึ้น ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงเมนู Hemingway Daiquiri ด้วย และตัวเขาก็เลือกปรับปรุงเมนูนี้ด้วยการเพิ่มน้ำเกรปฟรุต และเหล้าหวาน maraschino liqueur เพื่อให้เมนูนี้ถูกปากกับคนหมู่มากมากขึ้นครับ